โอ้ย พี่น้อง ยอมแพ้เลยครับมื้อนี้ รอบสองก็คือเก่าครับ เป็นไงครับ คันมีรุ่นนี้เนี่ย โอ้โห ขอคารวะฮ่องเต้เลยครับเนี่ย ตัวเฮ็ดเหยื่อหล่อนพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ กะปูน้อยครับพี่น้อง อัศจรรย์ล้อหันเลย ดู แอบมันสิได้บ่ ปลาดุกใหญ่ครับ ดุกใหญ่ครับ ดุกใหญ่ โอ้โห มา ให้พ่อแจ็คเทตำบักหุ่งครับ มากินข้าวครับพี่น้อง คือว่าหาผู้เฒ่าเลย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ พ่อผมพานาครับ มื้อนี้คือเก่า <laughs> เฮาหาแต่เถียงนาครับ แต่ละมื้อแต่เว็นบ่เฮ็ดหยังดอก ใส่เบ็ดคือเก่าครับผม มื้อนี้มาสี่ก้อนเสา นี่ ได้นายพรานหน้าใหม่มาแล้วครับ หลังจากห่างหายไปโดนโดน นายอันครับ นายอัน นายพรานอัน
บ่โดนไปแล้วครับ บ่โดนไปแล้วครับ แค่ 3 ปีเองครับ
เดี๋ยวนี้ก็บ่ต้องบอกหรอก เขารู้จักหมดแล้ว แจ็ค 2 ทุ่ม <laughs> จารย์บิ๊ก จารย์บิ๊กมาเอาบรรยากาศครับพี่น้อง จารย์บิ๊กรอเบ็ดอยู่ ช่างนกกำลังเหลาให้อยู่ครับ เดี๋ยวอีกบ่โดนดอก ประมาณ 2-3 มื้อ น่าสิได้เห็นกัน ไปฟ้าวครับ ค่ำ ที่แรกว่าสิไปใส่เลาะๆ บ้านครับ มันนั่นบ่มีน้ำ ก็เลยหอบสาดแล่นมาทางพี้ ลองเบิ่ง หมายเก่า เถียงนาเก่าเฮาแล้วครับเนี่ย เถียงนาที่ว่าเฮาปล่อยปลาไหลไหม <laughs> ผู้ใดอยากได้ใส่เอาเด้อนี่ปลาไหล ไปเบิ่งเบ็ดเบิ่งเหยื่อครับ มันค่ำแล้วพี่น้อง ฟ้าวไปจักหน่อย เหยื่อเฮาครับ เหยื่อเด็ดคือเก่าครับพี่น้อง ฮวกบ่มาคือเก่านั่นแหละ ก้นจนมือโพงไปแล้ว <laughs> โอ้ย เบ็ดผม 60 หลังครับ ของพี่แจ็คจักหลัง ฮะ
มัน 40
โอ้ จักหลัง
20 ก็นั่นน่ะเถียง
ฉลามเบอร์ 16 ที่ 17
15
15 เครื่องใหญ่แต่ว่า
บ่แน่ใจครับ ของผม
ฉลาม 15 คือกัน
บ่แน่ใจ ผมบ่แน่ใจ นับ
บ่ต้องนับดอก จังได๋ก็เสียเบ็ดเจ้า
นับเบิ่งกันนะ
ฉลาม 15 คือกัน เดี๋ยวจะเรียนฉลาม
เรื่องล่ะ
เดี๋ยวจะเรียนซื้อเบ็ดยี่ห้อใหม่อยู่พี่น้อง
เขาทำไม
ตาลปลาดาวแดง
มาขี่ด้วยเรื่องนั้นเขานี่
ไป ไปใส่ ไปสิไปทางใดเนี่ย บ่รู้
บ่ทันอยู่ฮู้จักเลย
เจ้าไปคลองบ่
ย่างเบิ่งก่อน
ฮะ
ย่างเบิ่งก่อน
ได้แจกแล้วไปกินหม่องเก่าแถวนี้ละ
ไปแจกยามเก่า
ดูหลายมัน
มักแต่ในคลองเลยแล้ว
ยามเก่าผู้เฒ่าว่า
มื้อเช้าเพิ่นหมานซั่นแหล้ว เดี๋ยวผมว่าสิไปทางนี้ครับ นี่ข้ามลวดน้ำไปนี่
ยามเก่าอีกละ
แต่ว่าฝั่งนี้บ่ทันมีน้ำครับนั่น มีแต่อ้อเจาะแอะแจ๊ะน้อยเดียวนั่นแหละ ทางนี้เพิ่นสูบน้ำใส่ครับ มันก็เลยหลายซั่นดอกว่า
เหม็นหยังเหม็น
ไปติดตามครับ ฟ้าวจักหน่อยเฮา มื้อนี้เฮาจะได้เมนูหยัง รอติดตามครับ
ก้มหาว่าซั่น มันเหม็นมาแต่ไสพุ่นน่ะ
งั้นนี่ว่าสิตำมัน ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ฝี <laughs> อันกุ๊กตำบักหุ่งมาแล้วมื้อนี้ เปิดฤดูกาล
กุ๊กตำบักหุ่งมาแล้ว
กี่ปลาครับ แต่ว่าเฮาต้องไปหาปลาก่อนอันดับแรก ไปพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิบ่ได้นอนหรอกครับ มันเตรียมของบ่ทันครับ น้ำก็บ่หลายหรอกพี่น้อง ฝั่งนี้ใส่บ่ได้ซ้ำ บ่มีน้ำ มันจะไปไหลส่งพุ่นครับ เพราะว่าเพิ่นสูบน้ำใส่พร้อม บ่เรื่องปลามันบืนไปทั่ว แต่ว่าปัญหามันน้ำมันบ่มีครับ ไป ใส่เบิ่งจักสองหลังครับ ใส่ไปสูงๆ เลยเด้อพี่น้อง บ่ต้องให้มันถึงพื้นครับ ให้มันห่างพื้นได้จักคืบหนึ่งยังดีครับ เดี๋ยวกะปูมันสิกิน พู้นละ ตรงดิ่งพู้นแล้ว เอา ตื้นๆ ก็ใส่มันโลดพี่น้อง เอาเบ็ดทั้งเป็นสิวะ หลุด งานหลุดของกัน เบ็ดบางดวงก็เปลี่ยนมาใหม่ครับนี่ อันนี้เปลี่ยนใหม่นั่น 10 กว่าหลัง อันใดก็เก่าเอาออกถิ่มเบิด บ่จ่งไว้ครับ อันใดเบิดเงียงล่ะ น้ำมันมีแต่น้ำร่องข้างคันแทนี่แหละพี่น้อง เป็นร่องนะ ห้อยรถไถนะ ไป เดี๋ยวฟ้าวใส่ครับผม ค่ำแล้ว โอ้ย ติดตามครับ เฮาจะได้ปลามากี่บ่มื้อนี้ ไปแล้วสองหนังนะ <laughs> เอาบรรยากาศครับผม อำเภอประทาย โคราชครับพี่น้อง ฝนก็ดีแล้วครับปีนี้ แต่ว่าก็บางหม่องก็ มันก็บ่มีน้ำปานใด ย่างใส่ซาวฟ้าซาวหมอกไป นี่วิธีสังเกตครับ ถ้าหม่องใดมันมีปลานะพี่น้อง นี่ครับ หม่องใดมันจะเป็นน้ำ มันจะเป็น มีทางข้าม เป็นทางคือทางหนูเลยครับ นี่ผมก็ลัดทางไปนี่หลังหนึ่ง <laughs> นี่ครับ น้ำไหลครับ นี่ มันเป็นคลองแล้วมันสูบใส่ครับ แต่ว่าปลามันก็สิมีอยู่ละมั้ง เดี๋ยวถ้าฝั่งนั้นบ่ถืก เดี๋ยวย้ายมาใส่ฝั่งนี้ครับ มื้อแลง เบ็ดก็ใส่มาหลายแล้วครับพี่น้อง เถิงทางแล้ว ก็ใส่มาแต่พู้นแล้วพี่น้อง ใส่มาคูพู้น แล้วจะกลับไปคูนี่ครับบัดนี้ น่าจะหมดพอดีแล้วมั้ง เหลืออยู่ประมาณ 20 กว่าหลัง 30 หลัง ตรงนี้มีบ่นี่ มีฮอยขามบ่ ทางนี้คือบ่มีวะ เดี๋ยวมันอาจจะมีทางข้ามทางพุ้นอีกครับ ต่ำๆ ฝั่งพุ้น ไปมาลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็นั่งรอไปยามเบ็ดครับพี่น้อง ก็ค่ำเติบแล้ว กำลังมืด จักหน่อยพากันไปยามครับ พู้น ขี้ตะเว็นกำลังสิตกดิน โอ้ บ่แม่นดอก มันตกแตะโดนแล้ว <laughs> นั่งจะเข้าครับ รู้สึกว่าเหงื่อมันสิร้อนเบิดแล้ว
ต้มหน่อไม้
กำลังต้มหน่อไม้อยู่ครับผม
แจ่วกะปิเนาะ
แจ่วกะปิ โอ้ ยากอยู่ดอก
แจ่วปลาแดกก็บ่มีเนาะ
กินกับตำบักหุ่งอะไรดอก หน่อไม้
เฮ้ย แจ่วปลาแดกบองมีอยู่
ฮะ
อยู่บ้าน
แจ่วปลาแดกนี่ในบ่อนี่ กินลงไปเปียง
เนาะ เออ
แม่น ไป ได้แล้วเมนูพี่น้อง ปื๊ด ปลาสวบ ได้ใส่เบ็ดปะ
บ่ ใส่แต่ของคุณด้วย โอ้ ตอนแรกว่าไปใจใส่หนีเลยบ่ได้ใส่
หม่องเขาปล่อยปลาไหลมา มันก็มีปลาวะ
โอ้ ปลาในคลองเนาะ
โอ้ย น้ำบ่แห้งเนาะ
เออ ไป จักหน่อยไปยามเบ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ เขียดอีนาฮ้องออกแอกออกแอก แต่ตอนนี้ไฟจะท้องแห้ง
กำลังเริ่ม 2 ทุ่ม
<laughs> ใกล้แล้ว <laughs> ไปยามเบ็ดพี่น้อง ทองแดง มาไหนทองแดง เบ็ดจานอันว่าถืกปลาไหลว่าซั่น หมู่มันออกถุงเฮานั่นแหละ เอาลงไปเอาสิล่ะ
บ่เอาไป
ใส่
เดี๋ยว เออ พรานอ่างจัดการครับ
ได้ปะ
นั่นดิ พรานนั้นบ่กล้าปานใดครับ เบิ่งเบ็ดได้เลยครูบา
ที่ลึกกว่าที่ปั้นเลย
นึงวะ
อะไรต้องจับหางเลยปะ ปาด ไอ้กวาง มันจะเป็นไง ลึกบ่วะ
ตัวแรกแหกหมานครับ
กินลึกเกิด ดูตรงนั้น แต่ยังหางมันเกี่ยวอ่ะ ขั้นเบ็ด ฮะ ได้ปิ้งครับพี่น้อง
อื้อหือ แต้มแรกครับ
อื้อหือ ย่านแต่มันหลุด สิปลดได้บ่ เอาละ วะ โอ้ ยามเบ็ดมา เกือบ 50 หลังแล้วครับ หล่อนเบิด โอ้ กบน้อย โอ้ หล่อนก็โพด รอบแรกนี่บ่ต้องหวังเลยครับ เหยื่อไส้เดือนช่วงนี้ บอกเลยคำเดียวว่าหล่อนเบิด กินคักกินเนี่ย กะปูน้อยกับปลาเข็งน้อยครับ หล่อนโพด เห็นว่ากะได้ ขาวปิ้ง ดวงเบ็ด ต้องลุ้นรอบสองครับ นี่ ใส่เบ็ดมาก็มีปลาสวบดอกพี่น้อง ปลาค่อนี่คือบ่มีดอกครับมื้อนี้ เดี๋ยวลุ้นรอบสองครับผม ตัวเฮ็ดเหยื่อหล่อนพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ กะปูน้อยครับพี่น้อง อี้ อัศจรรย์รอหันเลย บ่ยอมปล่อยอีก เอา จัดการมันก่อนนะ เอา กินเขาคักๆ ไปพี่น้อง สรุปแล้วมื้อนี้ รอบแรกเฮากินแหวจั๊วๆ ไม่ได้ครับ คือหน้าเคร่งเครียด <laughs> เสียบเหยื่อจนมือพอง ฮะ
บ่อยากสิพากเลย ไม้
ไม้เบ็ด
ไม้เบ็ด
เอ๊ะ ได้ยังกินข้าวล่ะ
กินของอีกเด้อ
ปลาไหลน้อยตัวเดียว
รอบสองไงเนาะ รอบสองมันคือ
อันไหนวะ
ปู
ฮะ
นี่เด้ เต็มถุงเลยพุ่นน่ะ ถุงเปล่าอะ
ใส่เบ็ด
แก่เขา
ใส่เบ็ดสามคนบ่ได้คน
ได้เรื่องปลาไหลตัวหนึ่งเดี๋ยว
จังบ่
ปิ้งปลากินจังหน่อย
พยายามเลยรอบสองอะ
รอบสองพยายามดีกว่า
ถืกแท้
ค่อยไปกินข้าว
เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาทีก็พยายามเบ็ดรอบสองครับ
มันจะไปเฮ็ดสิ
ไป พุ่นน่ะ เสียงดิ้นรัวๆ อยู่ พุ่นนี่ ดิ้นไปไสบุ
เนี่ยปลาสดไม่ดีสิ ปลาดุกคอกซะเลยบุ นี่คือนี่ สมดูดิ
บ่ทันมีแนวกินกับตำบักหุ่งเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ยอมแพ้คือกันเลย เสียบเหยื่อวันมือสิพง
นี่อยู่พี่เด้
ปลาไหลตัวเดียวครับ
มันตายวะ โอ้ มันตายเลยวะ มันตายแล้ว
โอ้ย พี่น้อง ยอมแพ้เลยครับมื้อนี้ รอบสองก็คือเก่าครับ เป็นไงครับ คันมีรุ่นนี้เนี่ย โอ้โห ขอคารวะฮ่องเต้เลยครับเนี่ย เอา เดี๋ยวจับมันเสียบไว้นี่ละ ถ้ามีปลาค่อใหญ่มากิน <laughs> โอ้ แย่แย่แย่ ได้กินข้าวกับอันตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้ละเฮามื้อนี้ พี่น้อง แนวกินเฮา ต้มหน่อไม้กับแจ่วปลาแดกครับ กับตำบักหุ่ง พุ่น แถมฮอดแมงเม่าครับ มา แมงเม่าบักหลาย
เบิดแล้ว นี่เบิดแล้วแมงเม่า
ดูหน้าตาทุกคนครับ ได้ปลาไหลตัวเดียว <laughs> โอ้ย คันเป็นสิบ่ใส่เบ็ดจักเทื่อครับพี่น้อง เอ้า ถือว่ามาบรรยากาศอยู่เถียงนาครับ นี่ละเถียงนาเฮาก็ได้
มื้อมันมื้อบ่มันนั่นละ
แม่นครับ ได้หลายๆ ปลาตลาดเปิดว่า เอาจักมื้อกัน บรรยากาศเดียวๆ ล้วนๆ
กินหมูกระทะ
เอ้ย มื้อนี้บ่เอาบรรยากาศพี่น้อง <laughs> ปิ้งปลาไหลครับ ได้ตัวเดียวล่ะ ใส่เบ็ดสามคนได้ปลาตัวเดียว ต้มหน่อไม้กินกับแจ่วครับ แล้วก็
มื้อนี้มาเอาบรรยากาศเด้อ
ตำบักหุ่งครับพี่น้อง อาจารย์อันมาบ่ต้องสืบ เรื่องตำบักหุ่งนี่ มีต้นใดดับแนวต้นนั้น บ่เรื่องบักหุ่ง ส้มผักเสี้ยนก็มีครับ ลองมึงสั่นเหลียว แซ่บเด้ ฮองท้องครับ ฮองท้อง ไป
เลิศ 2 ทุ่มแล้วครับ
มื้อนี้ถือว่าสุดยอด แซ่บครับ ส้มผักเสี้ยน
ต้อนรับน้องใหม่
แล้วน้องใหม่ ห้ามหลับ ห้ามหลับ
บ่หลับดอก จักหน่อยก่อน
เนี่ยได้กันมาฮอด 3 ทุ่ม กำลังยำบักหุ่งครับ เอ้า ปลาประมาณกันมื้อนี่
โอ้ย ไม้ โอ้ ไม้บ่คือมื้อนี้ ไม้บ่คือ ยังคักเลย
ปลามีอยู่แต่ว่าเหยื่อมันหลอน หลอนก็หลอนโพด
กับปู กับไอ้นี่
กับปูกับปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อย โอ้ ปลาเข็งน้อยกันมั่งอาละบาด
เอาเสีย เขาว่าอันฮวกอยู่บ้านหันมี คือว่าฮวกจิ้งหรีด แต่จิ้งหรีดแต่น้ำปลาเขามันสิไต่ขึ้นต้นเขาอะ รถฮวกสงสัยไปขายอยู่แถวพู้น แถวนางรอง
บุรีรัมย์
มันแพง โล 300 ละ
แม่น แม่น
เขามาขายยังบ้านเฮา โล 120
โล 300
ฮะ
ฮวกโล 300
เออ
โอ้ มึงบ่เห็นอัน ผ่านอัน
เสียงน้าวพี่น้อง มา มื้อนี้บ่เอาปลาก็ได้ เอาบรรยากาศ กินข้าวทุ่ง ตำบักหุ่งครับพี่น้อง เก็บปรุงเฮา มาเบิ่ง โอ้ เหี่ยหล่อนครับโพด บ่ไหวดอก หล่อนโพด หล่อนโพด จึบ จึบ ใส่หยังแล้วนี่เครื่องปรุง อย่ามันเข้าตาเจ้าของเด้อ
แซ่บหลาย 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 บ่แซ่บเลย
หยัง เกียร์เด้เนี่ย มันผงชูรสเด้
ฮะ
เกียร์
เกียร์บ้ามันยังผงชูรสแม่เป็ดมึงเอ้ย
เอาบ่ได้ห่อมา
กูน่ะห่อมา
ติ จักเหลียววันห่อเกียร์ บักนาวครับพี่น้อง บักนาว เออ น้ำปลาแดกครับ จะใส่กระเทียมมามัน
นี่เรียกกระเทียม ตาว่ามัน
ใส่อีกบ่เนี่ย
เลย
มา บรรยากาศพุ่น ทางพุ่นก็ต้มหน่อไม้ครับ นี่ที่เด็ดเฮาอะ เอ้ย แจ่วปลาแดกครับ
เดี๋ยวไปนะ
ใส่หลาย มันบ่อิ่มยากอีกแล้ว พี่ครับที่เด็ดเฮา เดี๋ยวต้องมาจับฉลากซะว่าปลาไหลนี่ ไผจะกินหัวได้ <laughs> ผู้เฒ่ากินหัวเด้อ เห็นปะ
ใช่ ใช่ ใช่
ไว้แจ็ค ไว้แจ็ค เขาว่าผู้เฒ่ากินหัวมานะ แม่นปะ
กินหางนี่เลย
กินจางตลอดตัว
<laughs> มา
ใส่แล้วนั่นเนี่ย
เอา
หาช้อนนี่
บ่ได้พูดตำตัว น้ำปลาใส่ไป
พริก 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 ฮะ พริกบ่ทันใส่
ใส่แล้ว
นี่บักพริกบักอะไร
ใส่แล้ว ใส่แล้ว ใส่แล้ว
พอ พอ มันสิเผ็ดโพด
ก่อน ใส่บักพริกก่อน
มา ขั้นตอนการซิมครับ ไปซิมหยัง บักนาวมันก็ส้มแล้วอะ
เอาเถอะ
ไปซิมตำบักหุ่งแม่เว้ย ซิมบักนาวเด้อ ไปแจกเป็นคนซิมครับ
ตักไก่เห็น
เอา เอา ตักถืกบ่เนาะ
หมดใส่น้อยนะ
ได้พริกคำหนึ่ง
ก่อน สาม สอง หนึ่ง
จังได้ก็แซ่บ มันเลย 2 ทุ่มแล้ว <laughs> ใส่ปลาแดกไว้มันเถอะ ฮะ
เอาได้แล้วมา เอา โอเค
ไว้ แล้วมึงเสร็จแล้ว หิวข้าวพอแฮงแล้ว
คือเก่าเนี่ย
บ่ส้มแป๊ะๆๆ
ฝีมือคือเก่าเลยเนี่ย
มึงเอาได้
ขี้ไห้คือเก่าเด้อ
เนี่ยนอนเด้อว่า
ขี้ไห้คือเก่า
30 ปีให้หลังมานี่ฝีมือคือเก่าเนาะ
หมูจอมยุทธ <laughs> ไป เตรียมการ
มันได้บ่ได้ครับ บ่ได้
ได้ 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 ได้
บิ๊ก พอแล้ว ปรุงหม้อเลยบิ๊ก
เดี๋ยวมันเผ็ดหน่อยนึง
ฮะ ก็เอาข้างล่างมากินก่อน กินเบิดหม้อนะ มันเป็นหน่อไม้ซั่นแหล้ว บักหลายหนึ่ง ปรุงเลย หาใบไม้มา เอาแต่บรรยากาศเก่าแหละ ปลามันบ่ถืกเนาะ จักสิวางได้เนาะ
จะไม่ได้หมอ ไม่ค่อยกินกับตำบักหุ่ง
ได้ไหมอ่ะ
บ่ได้หัวแต่ใบไผ่กินกับตำบักหุ่งอยู่นะมะ
คัก ไป กำลังหาใบไม้มาปรุงหม้ออยู่นะ หม้อมันฮ้อน มา ให้พ่อแจ็คเทตำบักหุ่งครับ สุดยอด ปลาบ่เอาก็ได้ ว่าแต่ได้กินข้าวทุ่ง <laughs> แซ่บคัก ว่าได้กินใส่ต้มปลาค่อใหญ่คักๆ เกลี้ยงตับคาถ่ายคลิปอะ แต่หัวมันก็จะบ่เหลือ
หมดอยู่หน้าบักโต้งเลย
มากินข้าวครับพี่น้อง คือว่าหาผู้เฒ่าเลย
บ่ทันแล้วละ
ก็บ่อยากหรอก กินข้าวโลด
กินมาเลยบ่เนี่ย เมาเหล้าแล้วล่ะ ให้เหล้าดู
นี่นะ
คือปอดเนาะ ยามน้ำคนบ่ว่า ปลาไหลแล้ว
กับตำบักหุ่ง
มาพี่น้องกินข้าว เดี๋ยวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อนนี่ ให้ปลาไหลครับ เถียงนานี่ปลาไหลมันขัง ปลาไหลตำบักหุ่งครับพี่น้อง พี่ โอ้ แซ่บเด้ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ คือก็กินข้าวนำลูกนำหลาน ลิ้นมันคือพันมา แล้วมาอยู่กิน บ่หมานครับมื้อนี้ ได้กินอยู่ดอกว่า หม้อมาแต่บ้านก็ต้อง มา บ่อิ่มก็มากินนำกันครับ เอาแต่บรรยากาศ ความสุข มันคือความสุขของซุมเฮา
เดี๋ยวพริกอัน มันคือดีกว่าพริกเนี่ย
กินหลายเด้อ หลาย กินพริกตัวหยัง
กินแบบพริกตัวต้องให้
มื้อเอาไหมพี่น้อง มื้อนี้บ่ไหว
เสียเปรียบคนเดียวเสียหัวใจ ที่เด็กปูดองไปตัวสองตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวหลายแนวเลยครับ แต่นี่มันกบไปยังเลย
บอกไปซื่อ
ผมบ่
เรื่องของสองหันว่าไปแหละ
เอามืดลางๆ ไหม
เอาหวานปนไปเนาะ
มา
เคยมาถึงว่า
หลังจากกินข้าวอิ่มครับพี่น้อง ไปหากู้เบ็ดกลับบ้าน <laughs> เปิดงานจานอันบ่หมาน <laughs> มาใส่เสี่ยวก้อนมีปลาเด้ เสี่ยวนี่เบิดแต่เดียว ยังแต่ปลาน้อย หลังนี้พันลุ่มๆ พี่น้อง พี่ ตะกี้เราบ่ถือเนาะ โอ้ยเนาะ แม่ม ของคักของแน่พี่น้อง เดี๋ยวขอปลดก่อนครับผม เบ้ย จังบักสัง มุนอุ้ยปุ้ย เพีย เบ็ด คันเบ็ดเฮาอยู่พี้เด้ครับ เอา ปลดก่อนครับ ปลดยาก หลังนี้พี่น้อง เป็นได แม่ม เบิ่งหัวครับ เบิ่งหัว เห็นบ่พี่น้อง หัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ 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 เอา ในกล้องอาจบ่เห็นครับ บ่ดิ้นอีกวะ เอา ปลดครับ โอ้ มันบ่ได้เห็นหน้าปลา แต่เห็นอยู่ แต่มันสิได้บ่ ปลาดุกใหญ่ครับ ดุกใหญ่ครับ ดุกใหญ่ โอ้โห มานี่ไหม ไปไหน เดี๋ยวมันจับยากครับ ปลาดุก คันบ่ใส่ถุง นี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่เลยครับ นึกว่าจะแห้วซะแล้ว ทีแรกว่าสิมานอนแหละพี่น้อง มัน โอ้ บ่คือว่ะ แย่เลยครับ ช่วงนี้ เหยื่อไส้เดือนนี่ ช่วงปลาน้อยครับ แย่เลย อาการหนัก มันหล่อนคักหล่อนแน่โพด เห็นว่าก็ได้ ยามรอบใดหล่อนเบิด ไปครับ เดี๋ยวฟ้าวนำหมู่เขาก่อน หมู่เขาเบ็ดหน่อยๆ นะ ผม 60 หลัง ซุมนั่นหน่อยๆ หลังหนึ่ง พู้นละ ไปเด้อพู้น เสียงดิ้นครับพี่น้อง ไปแจ็คได้บ่ เอาก็ได้หลายตัวอยู่ ได้อยู่ ดิ้นครับ ดิ้น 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 งวบ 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 โอ้ย เสียบ มาลุกขึ้นมา มันยังบ่ถืกอยู่ ห้ามหลุด อู้ ตัวงามเลยพ่อแจ็ค มันก็ตกหน้าตกหลังมา <laughs> แบตคือมีอยู่ ฮะ เห็นบ่
โอ้
ใส่แนวใด
ปลาดุกตะบอด
ได้หยัง ก็ตะปลาไหล ฮะ
ปลาไหลตัวหนึ่ง
ปลาดุกอยู่ตัว เฮ้ย มาเบิ่ง
ตัวแต่น้ำคลอง
เบิ่งแหน่
โอ้ย
ให้เบิ่งแหน่เพียงหนึ่ง
ตัวละ 2 โล
มันปลาไหล ตัวละ 2 โล ย่างติ
ย่าง
โอ้ ปลาดุกไฟแจ็คอ้วนกูรู้เลยพี่น้อง นี่ครับปลาดุกไฟแจ็ค
นี่
ปลาไหลใหญ่อยู่ ปลาไหลตัวหนึ่งติ ถือหลังสุดท้าย เจ้าเสียบ่ อันนี้หลังสุดท้ายเด้พี่น้องนี่ ปลาดุกผมนี่ โอ้ บ่ขี้ร้ายดอก ปลามันมีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเหยื่อมันหล่อน ปัญหามัน
ไอ้
สู้บ่ไหว
ปูน้อยหลาย
ขี้เดือนเฮามันสิเบิดก่อน ลงไปก็ลงเด้อ อย่านอนนะเด้อ โอ้ย จำคอกันเลยด้วย
ตัวบ้องหูมันนะ
ปั๊ว นี่ ไป หลังสุดท้ายครับ ถืกเสย
ปาก
กูจะว่าลิ้นสิออก
ปากสร้าง มัน
สร้างน้อย ไป ไปพี่น้อง ไป กลับไปเถียงนาครับ สองหลังไปใส่หรอ มาใส่หรอ ฮะ
กำลังย่างกลับ
เห็นปะ
ท่านได้ปิดเด้อ
ไปครับพี่น้อง กลับคืนครับ รอบสิกลับบ้าน หมาน
เอาแน่เบ็ดอะ
เอาอยู่ กูเลยเด้อนะ นี่ มึงอย่าเบียดข่อยเด้อนะ
ย่างไกลเด้อกลัว
ชึบ ไป กลับเถียงนาครับ ค่ำคืนนี้
ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์
ผมก็ได้ปลาดุกสองตัวพี่น้อง ใหญ่ๆ งามๆ ตัวนี้รองลงมาอีก ไปแจกก็ได้ส่ำนั่นละ ส่ำบ่มัน ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาไหลตัวหนึ่ง
ผมโอนไป
อาจารย์นั้นบ่ได้จักตัวพี่น้อง โอ้ งืดหลาย เปิดหัวม่วนประมาณเลยครูบา เอาไหม เอาไหม มื้อเอาไหม
ฮะ
ไป ถือว่าผิดพลาดอย่างหมาน เฮามาตั้งหลักค่ำโพด ไป ค่ำคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนเพื่อพี่น้อง
โอนหรือบ่โอน มึงบอกมันดี
บ่ไหว มันหลอนครับโพด คันได้เหยื่อฮวกเขาก็สิหมานกว่านี้อยู่
ปลาดุกนี่ตัวใหญ่ของมึงมา
ปลาดุก ปลาดุกแตง
เออ <laughs> ผู้เดียวนะปลาดุกอะ
ลงไปอยู่หั่น
กูก็ส่งไปแล้ว มันเลย
ไป
กูส่งไปแล้ว
ครับคืนนี้ขอตัวนอนก่อนครับ บ่หมานครับมื้อนี้ เอาบรรยากาศ ถ้าอยู่ได้ปลาดุกมาอ้างหน้าสองตัว ทีแรกว่าสิบ่ลงคลิปเลยพี่น้อง ไป ขอบคุณทุกท่านครับผม มื้อนี้มันค่ำกะสิบ่ได้อำลากันทุกคนนะครับเด้อ เดี๋ยวเราเจอกันมื้ออื่น ไป สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่หลงเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ <laughs> บ่หมานครับบ่หมาน สวัสดีครับผม
ครับ